เอ่อคุณเอถามว่าถามเรื่อง REIT
ใช่ค่ะเรื่อง REIT
อสังหาให้เช่าพื้นที่อ๋อตึ๊ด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 เทียบกับลงทุนในหุ้นกินปันผลแบบ แอล เอช ควรเลือกแบบไหนดีกว่า เพราะตอนนี้ยิ่งไม่ได้ศึกษาหุ้นตัวใหม่เลยโยกมาลงทุน REIT ชั่วคราวนะคะ เออผมคิดว่า REIT เนี่ยนะก็ก็คล้ายหุ้นมากนะ ผมว่าก็คล้ายมาก
อืม
เพราะว่าเขาก็ไปซื้อทรัพย์สินของบริษัทในตลาดหุ้นมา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 ทำนี่จริงมาล่านึกออกไหม มันผมว่ามันก็คล้ายกันมากอะแต่ว่ามันมันก็อาจจะมีจุดที่มันแตกต่างกันอยู่บ้าง เช่น <coughs> จะบอกว่าเอางี้ผมเล่าฟังเพิ่มเติมว่า เอ่อหุ้นหรือกองทุนอะไรก็ตามเนี่ย ที่จ่ายปันผลเป็นหลัก ผลตอบแทนเขาเนี่ย <coughs> ราคาเขาเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับเอ่อ risk free rate เสมอ risk free rate ก็คือตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีเสมอ มันจะเทียบกันเสมอ มันจะเทียบกันเสมอ ดังนั้นเนี่ย
อืม
<coughs> ผมจะบอกว่า แม้จะเป็นตัว REIT ก็ไม่ใช่ว่าซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะ ก็ไม่ใช่นะ มัน <coughs> จริง ๆ แล้ว REIT เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่แบบนึกจะซื้อก็ซื้ออะไม่ใช่ด้วยนะ มันก็เป็น ถ้าจะซื้อเนี่ยต้องมองแบบวิเคราะห์แบบ top down อะ มันไม่ใช่ bottom up มันเป็น top down top down ก็คือ ต้องดูสถานการณ์ของดอกเบี้ย ถ้าตอนไหนที่ดอกเบี้ยขึ้นสูงอ่ะเอ่อดอกเบี้ยขึ้นสูงสุดแล้วนะ
ค่ะ
หรือมีแนวโน้มว่าจะสูงสุดแล้วนะครับ timing นั้นนะเป็น timing ที่ดีที่สุดในการซื้อกองทุนอสังหา
อืม
ซึ่งจริงๆ จะบอกตรงว่าคือช่วงนี้แหละ
ทำไมดอกเบี้ยสูงนี้ถึงเหมาะสมที่จะซื้อคะขยายความให้หน่อยนะคะ
เพราะตอนดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยคำถามคืออย่างนี้อ่ะผมถามนะคุณเอนะ ผมถามว่าเอ่อดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลนะ คำถามข้อแรกคือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคำถามข้อแรก
ค่ะ อืมก็ดู
ก็ร้อยแล้ว
มั่นคงปลอดภัย
เออ ใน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 มุมมองนักลงทุนเรียกว่าร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
อ่ะงั้นผมถามว่า ถ้าผลตอบแทนที่ไม่มีความเสี่ยงเลยอ่ะ มันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ผมถามว่าแล้วอย่าง REIT อ่ะเสี่ยงไหม เสี่ยงกว่าพันธบัตรรัฐบาลไหม
อย่างกว่า
เสี่ยงกว่าอ่ะดังนั้นถ้า
ใช่
ผลตอบแทนที่ปราศจากความเสี่ยงมันเพิ่มสูงขึ้น ผมถามต่อว่าแล้วคนน่ะจะคาดหวังผลตอบผลตอบแทนจากสินทรัพย์ที่เสี่ยงเพิ่มขึ้นหรือลดลงคำถามแรก
ค่ะ อ๋อ ก็อ่าเขาก็ต้องคาดหวังสูง
เพิ่มขึ้น อ่ะถ้าผลตอบแทนหรือยิวเพิ่มขึ้นแปลว่าราคาก็ต้อง
ลง
ลงถูกไหม
ลง
ดังนั้น timing ที่ควรซื้อมันคือตอนที่ราคามันลงสุดไง
อืม
ผลตอบแทนระยะยาวก็จะดีมากไงเดี๋ยวคุณจะได้cap gain ด้วยเนี่ย
แล้วก็ช่วงนี้ก็เหมาะ <chuckles>
ช่วงนี้ก็เหมาะใช่ ช่วงนี้คือ timing ที่ดีในการซื้อลงทุนหลาย ๆ อย่างถ้าใครชอบนะครับ เช่นเอ่อหุ้นปันผล เอ่อกองทุนอสังหาพวกนี้เอ่อหุ้นกู้ เนี่ย timing นี้คือ timing ที่ดีที่สุดแล้ว ไม่มีดีกว่านี้อีกแล้ว แต่ในตรงข้ามกันเอ่อพออัตราดอกเบี้ยมันต่ำสุดอ่าเช่นอัตราดอกเบี้ยลงมาเหลือ ศูนย์จุดสองห้า อย่างเงี้ยนะสมมติมันขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์สมมตินะขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์แล้วลงมาเหลือ ศูนย์จุดสองห้า อย่างเงี้ย
อ่า
เอ่อก็เป็น timing ที่เอ่อถ้าถ้าถ้าถือกอง REIT นะ ก็ควรขาย
อืม
ใช่ไหมเพราะมันก็จะไปต่อไม่ได้ละนึกออกใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าทรัพย์สินอะไรก็ตามเนี่ย <coughs> มันต้องมีความรู้ความเข้าใจทั้งนั้นอ่ะ มันจะหลับตาซื้อก็ไม่ได้อ่ะเออประมาณนี้
ใช่
ส่วนนี้อาจจะเทียบกับหุ้นนะครับ เทียบกับหุ้นเนี่ย <coughs> ผมคิดว่า <coughs> มันก็คงคนละแบบกันอ่ะ คือผมว่าคนต้องคือ <coughs> มันเทียบกันตรงเกินไปอ่ะผมคิดว่า อย่างที่บอกว่า timing ของของสินทรัพย์แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอ่ะ อย่าง timing ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นผมเชียร์นะ
อืม
ผมก็เชียร์ว่า <coughs> กองทุนดีกว่าณตอนนี้ถ้าเทียบกับ แอล เอช แต่ถ้าคุณแต่ถ้าคุณไปเทียบกับตอนที่ดอกเบี้ยต่ำสุด
อ่า
ผมว่า แอล เอช ดีกว่าเนื้อออกไหมมันมันเนื้อออกไหมมัน
แล้วแต่ timing เลย
เออมันแล้วแต่มันมันคนละสินทรัพย์อ่ะเหมือนคุณกำลังจะบอกว่าเฮ้ยแอปเปิลกับสับปะรดอันไหนดีกว่านึกออกปะ
อ่าค่ะ
อ่า get ปะ get ปะอ่า
อ่ามันเทียบกันไม่ได้นะ
เออมันเทียบกันไม่ได้ใช่
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับ